เพราะว่าอยู่นำพ่อนำแม่ก็ทุกข์หาหน่อไม้หน่อแมงขาย
อืม เมียเจ้านี่โชคดีได้ได้ผัวดุคือเจ้านี่เนาะ
โดยตัดลักขอกลักหั้วขายแต่กี้
อืม ขออนุญาตถามผัวเก่งปานนี้ก็เพิ่นก็จมให้อยู่บ่ประพัด
ก็เป็นบางเทื่อเพิ่นก็จ่มนะโดย
โอ้ยไปหาหมวกกันค่อย มาแล้วประพัดเพิ่นเออเตอเกิบก็บ่ถือหมวกก็บ่ใส่เนาะอืมโอ้ผู้ขาค้ำเพิ่นก็ได้
โดย
เจ้าบ่ฮ้อนแดดบ่บ่พัด เคยเลย
อดเอาแม่บุญโดยเคย
เคยเลย
โดย
อืม
ห่วงพักหลายกว่าชีวิตเจ้าของ
ว้ายเจ้าของบ่ห่วงเจ้าของน้ำแล้วเนาะว่าเจ้าของเป็นหยังไผสิหดผักให้ <laughs> กะสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะมาพ้อกันตอนนี้สาวบุญก็สิไปแวะเยี่ยมยามบ่าวพัดซะก่อนไปทักทายสบายดีเพิ่นซะก่อนเป็นจังได๋พักหญ้าคาหุ่นเพิ่นเนาะใหญ่พอกินพออยากแล้วบ่พี่น้องเอ้ยบ่าวพัดนี่เป็นคนดุคนมั่นเด้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอดทนมาปลูกผักปลูกมีปลูกมักถั่วมักแตงว่าซั่นปะเข้าไปเบิ่งนำกันบัดนี้เข้ามาทักทายทางบ่าวพัดก่อนโอ้หมากกะทันกกนี่แซ่บบ่บ่าวพัด
ส้มได้สะบุญส้ม
บ่โอ้หยังเจ้านี่งานหลายแท้สำบายดี
โดย
<laughs> ขอยบ่เห็นเจ้านั่งจักเทื่อ
โดยสบายด
<laughs> อ่ะบักหีล่าสำบายดีลูกลูกเจ้าล่ะผู้นี่
แม่น
อ่ะหล่าขนมนี่อ่ะอ่ะเนี่ยไปกินเด้ออืมเจ้านี่สิแม่นเวียกหลายงานหลายเนาะ
โดยว่าสิตักน้ำมาหดสวน
โอ้ท่านได้ฮดบ้า
ยัง
ข่อยบ่เห็นแต่โดนแล้วเบิ่งดู
เรียก เรียกหลาย
เนาะจังซี่แหล้วคนดูคนมันป้าดบ่พัด
โดย ยังหดบ่แล้ว
ผักกาดอันนี้นี่
พันส้ม
มันขึ้นยบมันนะบ่พัด
ยังบ่ได้หด
โอ้คือดินชุ่มอยู่
โดย ยังมีบงมีหยังลงเพิ่นเด้
อืมเจ้าคือบ่ลกขั้นชมมันสิเฒ่าก่อนแน่อันนี้
ก็ว่ามื้อแลงสิลกเพิ่น
โอ้เจ้าบงบ่ฮะผักกาดนี่บงหรือกะกกใหญ่แล้วบ่พัดเด้
แม่น
อืม
เฮาบ่งตะกาศซ้อมสามนาน
โอ้โอ้โอ้ผักกาดซ้อมมันน่ะ
แม่น
เบี้ยยังซะบัดนี้
อันนั้นมักถั่วเด้
อ้าพอดีแล้วมาเขามาซื้อหมักถั่วหมักแตงน้ำบัดมันใหญ่นี่
โดย
เออดุเนาะเจ้า
อันนี้เป็นถั่วนั่น ถั่วผักยาว
อันนี้
แม่น
โอ้
ถั่วผักยาวเบิดเลย
อืม
โดย
อ่ะอ่ะนิบคอเจ้าดู <laughs> นิบคอว่าซั่น
เน็บก็เน็บระเบิด <laughs> อันนี้ก็เป็นถั่วผักยาว
อื
ก็หากระปลูกได้ประมาณห้ามื้อนี่แหละ
ม ออกพ้นเบิดเลยเนาะ
แม่น ก็คือไปตลาดแล้วเห็นแนวเพิ่นเห็นแบบรูปภาพอยู่ในถุงเพิ่นน่ะมันงามเฮ็ดยำย่างอยู่แต่ก็เลยซื้อมาใส่ถุงซาวพัน
เออๆ อันนี้หมักถั่วไปเลย
แม่น
ออกคักเนาะว่าเนาะ
โดย แต่ก็คือ
อันนี้บงถึงปานไหนอันนี้
อันนี้สามสี่มื้อ
อืม
โดย
ผักกาดซ้อมติ
แม่น
โอ้ยเจ้ากระดุมันชวนเราเบิ่งแน่พี่น้องดุอหลีอืมคันบ่ดุผัดบ่มีกินเนาะ
โดย แม่นเฮ็ด
เฮ็ดไป
พอได้กินอันนี้ก็
แม่นๆๆ
ผักบงทางบ่อเตียงเพิ่นซื้อมาให้
อืม
โดยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังได้สะบุญ
ดินงามเนาะ
แม่นเพราะเฮาปรับหน้าดินเพิ่นพุ่นขี้แบ้แน่แล้วก็ปุ๋ยอันโตอันบ่อเตียงซื้อมาให้นั่นเฮาห้องพื้นเพิ่น
โอ้แบบห้องพื้น
โดย
ก็เลยงาม
เฮาก็เลยมันก็เลยงาม
บัวเราผักกาดขั้นชม
โดยเฮาก็สิหดแล้วเพิ่นยุบแหละ
หมักถั่วเรา
อันนี้ก็เป็น
อันนี้หมักถั่วตั้ง
อันนี้เป็นถั่วตั้งโดย
ผักหญ้าค่าต้นเรา
อันนี้ผักบัวน้อย หากะขึ้น
นะตำเด้ตัวนี้ฮดเลยตัวนี้
แม่นเฮาหดวังกินนี่ได้สิไปตักมาหดอันนี้อีก
โอ้บัดนี้สิไปเอาน้ำมาฮดบัดนี้
แม่นหดผักหดอันนี้
ไปไปไปซะจังไดบัดเจ้าสิฮดบ่แล้วหั่น
โดย แม่น
แม่ไป
ยุบเด้
ข่อยสิเลาะเบิ่งว่าเจ้าไม้ให้ข่อยเจ้าไปตักน้ำ
โดย
ป้าเจ้าคุณบ่
แม่น
น้ำสร้างคุณบ่น้ำหนองโอ้
อยู่น้องอยู่น้องแม่นอยู่น้อง
โอ้ไปตักน้ำหนองอ้าวไปซะ
ก็คือเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเพิ่นก็สิเป็นสีนี่ล่ะ
เจ้าบงบ่พัดเจ้าลกขั้นชมแล้วเจ้าก็บงบัดนี้เจ้าบงชนานมานี่ผักกาดนี่นี่มันบ่แม่นก้านซ้ำนี่บ่
ใบใหญ่เนาะ แม่น
บัดแล้วเฮาคั้นส้มนี่โอ้ยเขาเอิ้นผักกาดหยังก็นี่ผักกาดตีนมีบ่
บางคนเขาเอิ้นผักกาดก้านกุ้งบ่
โอ้ใบใหญ่ๆเลยอันนี้หาข่อยเคยบงอยู่นี่
ตัวนี้เป็นหอมป้อม
เออผักหอมในแดงนั่นบ่
แม่น
อืมพอได้กินเนี่ยเด้
ปลูกปลูกพอได้กินอันนี้ก็ซีกับผักกาดซ้อม
แม่นนั่นแหละอู้เจ้าว่าเจ้าอยากกินกับยำผักชีนี่แซ่บ
ซีนี่คันกินแซ่บที่สุดก็กับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งข่อยว่าก็กุ้งเต้นนะ
แม่น ก้อยกุ้ง
เนาะ
แม่น
ก้อยใส่มะกอกเนาะว่าพัดเนาะพี่เด้เหี่ยวว่าแหละนี่
เพราะว่า เมื่อวานนี่บ่ได้หดเด้
โอ้เจ้าคือบานะ
ตอนแลงบ่ได้หดบ่ได้ว่าไปผังเสา
ฝั่งสาวหัวบ่
แม่น
อ
ผังเสาหัวเมื่อวานนี่ก็
ื ม
ญาดเวลาไป
แล้วแล้วบ่บัดนี้
ยังด้านหนึ่ง
อืม
ยังด้านทางนี้
มันนี่ก็ไปอีกบ่
พังเบิ่งมื้อนี้
อืมอืมอืม
ยันยังบ่ได้ไปยังเหลือด้านเดียวทางหน้าเฮาก็พังแล้ว
อืม
ทางข้างเฮาก็พังแล้วแล้วก็ข้างต่อแม่มวยนั่นจงไว้ให้แม่มวยเพิ่นย้านเพิ่นอยากใส่เสาดิน
อ๋อเจ้าก็เลยฟังไอ้แต่สามด้าน
โดย พังสามด้านโดย
เพราะว่าเสาเราพอได้เด้แม่หมวยเนาะ
แม่นย้านเพิ่นอยากใส่เสาดินก็สิปาเพิ่นใส่เสาดินไป
อืมอืมอืม อืม
ข้างเพิ่น
โดยแม่นแม่นแม่น
โดย ก็เลยมาแล้วบ่ได้หดมาเบิ่งผักโอ้ยว่ายุบเบิดเลย
สิไปสิไปไปเอาน้ำมันแห้งอืมไปเอาน้ำเดี๋ยวข่อยสิท่าเบิ่งตอนเจ้าฮดนี่แหละ
เลยสิไปเอาน้ำมาหดมาหดเพิ่น คันขึ้นเบิดนี่งามเนาะสะบุญเนาะ
แม่นนี่อุ้ย
เด็กก็คือไม้เฮาก็
ข่อยท่าซื้อหมักถั่วยาวดอกน้ำเจ้า
เตรียมเฮ็ดข้างเพิ่น
ข้างบ่นี่
แม่น
อืม
เฮาก็สิเฮ็ดข้างยาวคือยาว
บ่พัดเจ้าบ่เมื่อยบ่คือว่าดุแท้
เฮาก็คนเคยเฮ็ด
โอ้
บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดปัจจุบันนี้เราเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยน้อย
อื
เคยไปทำงอกทำงาน
ม
เคยไปล้างถอกล้างจานล้างถ้วยให้ แล้วก็เราก็เป็นอาชีพ
ฟัง อื
เพราะว่าอยู่นำพ่อนำแม่ก็ทุกข์
ม
หาหน่อไม้หน่อแมงขาย
เมียเจ้านี่โชคดีได้ได้ผัวดุคือเจ้านี่เนาะ
โดยตัดลักขอกลักรั้วขายแต่กี้
อืม ขออนุญาตถามผัวเก่งปานนี้ก็เพิ่นก็จ่มให้อยู่บ่บ่พัด
ก็เป็นบางเทื่อเพิ่นก็จ่มนะ แต่เราก็บ่ค่อยใส่ใจ
<laughs> โอ้อันนี้ก็ถามไอ้ก้าวไกลจักหน้อยขอโทษเด้อบ่พัดข่อยก็อยากเว้าหยอกเจ้านี่
เราก็ โดย เราก็บ่ค่อยใส่ใจ แต่ว่าเราไปกับผู้นั้นผู้นี้ก็
โอ้
แบบคือเราไปกับผู้หญิงผู้หญิงนี่ก็ไปกับแม่ปุ้งบ่ ไปหลายหลายคนบ่ เพิ่นก็ปกติเดะสาวบุญ
เออ
เพิ่นก็ เห็นเรารักแพงกัน
อืมๆดาวบ่ได้หึงบ่ได้หวงเจ้าบ่
ลางเทื่อ แม่นลางเทื่อเราไปคือเราไปกับแม่หมอกแม่หมวยไปหั้นไปนี่เมือบ้านเพิ่นหยังเพิ่น เพิ่นก็ธรรมดาเนาะ
คันเราบอกเพิ่นเนาะคันเราไปไสก็บอกก็บ่มีปัญหา
แม่นเรา โดย เราก็บ่มีปัญหาเพราะว่า
อืมๆโดยขอโทษเด้อบ่พัดที่ข่อยถามเด้อ
โดยเรากับเมียนี่ก็
อื
ถือว่ารักแพงกันแหละ
ม โดยป่ะๆไปเอาน้ำกัน
โดย ไปเอาน้ำก่อนเด้อสาวบุญ
โดยโดยอ่ะ
มาเบิ่งบัดหน้า
อ่า
อ้าว บ่าวพัดคือตายเบิดแล้ว
<laughs> คือบ่มีติ
โดยคือบ่มีว่ะ
เอ อโดยโดยอืมอ่ะเพิ่นกำลังสิไปตักน้ำโดยถ้าเบิ่งตอนเพิ่นฮดบาดนี้เนาะ
โดยเดี๋ยวมาเบิ่งตอนหดอีกค่ะ หด หดน้ำก่อน
โดย
จั่งนั้นก็ถั่วฝักยาวขึ้นนี่ก็ โอ้ยส่ำสิสะออน
อืม ข่อยสิท่าซื้อกินนำเจ้า
โอ
ท่าอุดหนุน้เจ้า
ย ขอให้มันเป็นบ่อยากซื้อ
เป็นบ่แล้วข่อยก็อยากอุดหนุนเจ้าเนาะให้มันเป็นบักทั่วนี่หักผักข่อยบัดมีอยู่ผักนี่พอได้กิน
โดย โดย
ไปโลดบ่พัดไปโลด
เพราะว่าเราเคยปลูกอยู่เทิงน่ะก็ปลูกเดะแม่บุญ
อื ม
ปลูกหมากถั่วนี่แหละขาย
อืมๆๆมันเป็นแล้วก็ออกไปนั่งขายอยู่นอกเนาะพ่อพัดเนาะ
หมากแตง แม่น โดย
อ่ะให้เราไปเอาน้ำก่อนบัดนี้
เราก็เคยปลูกเคยเฮ็ดก็อยู่บ่เป็นแบบนี้
โดยโดย
เห็นดินโลดสะออน
อืมแม่นแม่นแม่น
ช่วงหน้าฝนนี่ก็สิใส่ม่วนหมากพริก
โดยโดย
หมากเขือ ประมาณนี้ หมากบวบ
แม่น มะเขือบ่พัดข่อยมักมะเขือน้อยอันขาวๆคือลูกเขาหล่อน่ะ
เอ้า ก็จั่งซั้นแหละก็พอดีแล้ว แม่บุญก็ซอออกมา
แม่นเดี๋ยวข่อยสิหามาให้เจ้าหว่านเนาะ
บ่าวพัดสิปลูก หมากอันส่ำนี้น่ะ พอดีกอกกอกแล้วก็แม่
แม่นแม่นแล้วข่อยสิหาซื้อข่อยขี้ลืมคันข่อยเข้าตลาดข่อยสิค้นหา
แม่ พอดีเลยแม่บุญเอามาบ่าวพัดสิเป็นคน
ได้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 บ่พัด
โดย
ได้ข่อยซื้อมาให้
เอาไปเด้อแม่บุญเด้อ
อ่าโอเคข่อยถามเบิ่งตอนเจ้าฮดบาดนี้อ่ะผู้ละไปเลยป้าดดากจนดูนอย่ามาอย่ามาโอ้ขึ้นมาที่โอ้เจ้าก็บ่ถือหมวกถือกุ๊บเนาะบ่พัดเนาะ
โดย โดย โดย
โอ้ไปหาหมวกกันข่อยมาแล้วบ่พัดเพิ่นเออเตอเกิบก็บ่ถือหมวกก็บ่ใส่เนาะ
อ้าย
อืมโอ้ โอ้ขาค้ำเพิ่นก็ได้
โดย
เจ้าบ่ฮ้อนแดดบ่บ่พัด เคยเลย
รถเอาแม่บุญโดยเคย
เคยเลย
โดย
อืม
ห่วงพักหลายกว่าสิเป็นเจ้าของ
ว้ายเจ้าของบ่ห่วงเจ้าของน้ำเลี้ยวเนาะว่าเจ้าของเป็นหยังไผสิหดผักให้ <laughs> โอ้ถอกใส่กระลุมไว้
โดย
อืมถอกไว้แล้วเมียมาหดบ่บัดนี้
รถเอง
หดเองอีก
โดย
โอ้ย
เมียเพิ่นไปขายกระทัน
โอ้เมียออกขายของ
โดย
ทางบ่พัดก็ได้
บ่ได้ขายดนแหละ
อืม
รอให้มากระทันแถวน่ะสุกเพิ่นแซ่บ
โอ้แถวนี้มันบ่แซ่บบ่เอ้าเฮาเฮ็ดแจ่วอยู่มันก็แซ่บคือเก่าหั่นแหละ
โดย แม่น ก็คันส้มหลายเพิ่นก็ติ
อืมสมแท้ว่าติ
แม่นแล้วก็ส้มๆหวานๆแหละเออเพิ่นก็
มันเป็นหมากธรรมชาติเนาะมันก็บ่หวานแหน่เฮาบ่ได้ใส่ยาอืมเอาบ่พัดเอ้ยลูกใหญ่ก็สำบายดอกเนาะ
โดย
ตอนนี้ลูกเฮายังน้อยเอ้ยลูกยังน้อยลูกใหญ่ก็สิสะดวกสบายขึ้นดอกเจ้าก็ได้อืมจะเผาขี้แกบใส่บ่อันนี้นะ
แม่นทั้งเบาเสียงเพิ่นเอามาให้แต่ดนแหละ
เออเฮาเผาผลกับขี้แบะบ่
โดย
เจ้าห้องพื้นอยู่บ่เจ้าเอาปุ๋ยห้องบ่
บ่
อืมคันห้องงามไวๆแล้วบ่พัดเด้
โดย
หดสวยแล้วเนาะมาตอนเช้าไปหามากระทัน
แม่น
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวนะแม่ลูก
ไปได้ลูกชายเพิ่นก็ไปฮดซอยพ่อลูก
กดไปเลย
ไปฮดซอยพ่อเจ้าเด้อเออ
กดให้มันทั่วเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคฮดซอยพ่อก็เป็นลูกเพิ่นก็ได้อืมขุละบัวบ่อันนานละบัว
แม่น
ป้าหัวนี่ก็ไปตัดเอาโดยเฉพาะเลย
แม่น
ป้ากระทันว่าจังกระดักกระโดดแท้นี่
หลายเดะ
มันหาบ่แซ่บบ่แถวนี้
แม่นมันบ่แซ่บ
อืมมันสมแห้งติ
แม่นมันกกก็ส้มผาดมันกกก็ส้มบ่บ่เป็นตากิน
สมจางเนาะ
แม่นมันกกก็ส้มจางๆอยู่พุ่นมันส้มบัดส้มมันเป็นน้ำแล้ว
อืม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  สมสมนัวติ
แม่น
โอ้ว้า
รดให้มันดีๆเด้อลูก
พี่
ดีพอสิมารดลำเด้อ
โอ้หมักทั่วแล้วก็กำลังงามเจ้าฉีดยาน้ำอยู่บ่
บ่เดะไอ้บุญ
ยัน ยันว่าหมักทั่วบ่ฉีดยายันมันบ่เป็นหมาก
เราบ่ได้สีดจ้ะ
บ่ได้เคยฉีดบ่
แม่นปลูกแต่เทื่อเพิ่นก็เป็น
มันบ่มีอันแม่บ่
เราใช้ปุ๋ยดีดานขา
โอ
โดย้ เราก็เอาปุ๋ยดีน้ำมามาจ้าวน้ำแล้วเราก็ใส่บัวรด
โอ้เอาแบบนั้นเอา
โดย
โอ้ปุ๋ยดานมากอยน้ำให้มันเปื่อย
แม่
มันเปื่อยแล้วก็เอาบัวหดเอาบัดนี้
แม่
โอ
เพิ่นก็สิออกสี
้ เออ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  ปุ๋ยดานเอาติ
โดย
เฮ็ดให้มันเปื่อยคักๆเนาะ อืม
เอาขึ้นมา
เฮ้ลูกชายเพิ่นก็ โอ้ผักเราเฮ้ย
เบิ่งแล้ว
เบิดเดือนนี้ยันเป็นหมากอยู่หมักถั่วตั้งเจ้าเนาะ
โดยเพิ่นกำลังแตกง่าแตกหยังออกทั้งพื้น
อือ อืมผู้ใด เออผู้ลูกชายเพิ่นก็ได้ อืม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 
เมื่อวานนี่คิดน้ำผักจ้อยจ้อยเมื่อวานนี่
บ่ได้หดติ
แม่นบ่ได้ฮดตอนแลงตอนเช้าน่ะฮด
เจ้าก็ตักมาไว้เตื้อกลางเว้นตอนแลงเมียเราสะดวกก็เราหดให้เจ้า
แม่นตอนแลงเมียเพิ่นก็สินึ่งข้าวเฮาลูกเฮาหดเอง
อืม
โดยเวียกสวนเลยเฮาเบิด
อืม
ผักหอมเปิ้มนี่ก็พอกินแล้วได้แม่บุญเอ้ย
แม่น
เก็บได้แล้ว
หักเปลืองซ้ำนี่
แม่น
มันเปลืองเฮาลกหน่อยหนึ่งมันก็แปลนแล้วบ่คือมันใหญ่
เนาะ
อืม
เฮาหดนี่จะได้เพิ่นก็พืชขึ้นแล้วในเหี่ยวเบิดแหละ
อืม หดบ่หดพวมร้อนแท้บ่พัดเลย
โดย
ใครอยู่มันอากาศมันอันนี้อยู่เนาะ
แม่นอากาศเพิ่นเย็น
เฮ
พอเพียง้แต่
ยลูกเพิ่นก็ได้
พอเพียงแต่ให้เพิ่นชื่น
อืม
คันเฮาบ่หด
เจ้าหดมือจักเทื่อนี่
มื้อหนึ่งสองเทื่อ
อ๋อเออๆๆๆ
ตอนแลงก็หด
เวียกหลายบ่พัดโอ้ย
แต่ละมื้อว่าสิบ่มีเวียกได้มีแม่บุญคุมื้อ
หืมเบิ่งเจ้าสิแหละเวียกเจ้า
เออ
เจ้าสิว่าบ่มีโอ้ ผู้ลูกชายเพิ่นก็ได้ ซอยพอได้เล็กน้อย อืม
เฮาหดนี่เพิ่นเหี่ยวจนได้เพิ่นก็คืนดอก
เอ้าถึกน้ำเย็นเนาะ
คันแม่นคันเฮาบ่หดก็แฮ่งอันนั้น
เออๆฮ่าจ้ะ ลูกชายเพิ่นก็ได้ ทกได้บ่ข่อยสิเอาให้ลูกเบิ่งข่อยตักให้เอาหลายบ่เอาครึ่งหนึงบ่หำ อ่าเบิ่งเอาไปเอา เอาเอาโคมกับนั่น อืมตัว
เพิ่นใหญ่เบิดแล้วก็เราก็บ่ได้ซื้อผักบัวเราก็หลีเอาในนี่พอดี
แม่น อาซื้อแต่ปะบักปลาแดกแป้งนัวใครแน่เนาะ
แม่น โดย
เออๆอ่ะฉันข่อยขอตัวก็ได้อบ่พัดเด้อ
โดย
อ่ะอ่ะสู้ๆสำบายดี
สบายดี โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาให้กำลังใจทางอันบ่าวพัดเพิ่นจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อบ่าวพัดคนขยันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้สิอำลาพาจากไปซะก่อนขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด แล้วก็เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ปีใหม่นี้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้มีแต่ผู้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนอำลาพาจากไปแล้วสำบายดี